นี้เนี่ยทางโรงพักที่พานทองเนี่ยบอกว่ามีเด็กนักเรียนชายมาแจ้งความแล้ว สิบห้า คน
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็มีนักเรียนทยอยเข้ามาแจ้งความอีกหลายคน
อืม
นะฮะเขาเชื่อ
อืม
ครับ
กันอย่างนั้น
ค่ะ
คือเจตนาของข่าวนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการประจานครูหรือว่านักเรียนนะครับ
ครับ
แต่ว่าด้านหนึ่งก็คือท่านคงต้องช่วยกันแล้วแหละนะฮะ
อืม
ค่ะ
ทั้งครูในโรงเรียนและผู้ปกครองเนี่ย
อืม
จะปล่อยเด็กอยู่ในความดูแลของคนใดคนหนึ่งไม่ได้แล้ว
เนี่ย
ต้องช่วยกันดูแลหลายฝ่ายแล้วฮะ
อืม
และอาชีพครูนี่เป็นที่ที่ยอมรับของสังคมด้วย
ค่ะ
ครับ
อืม
นะฮะฝากกันไว้ก่อนเดี๋ยวเราพักกันก่อนคุณผู้ชมครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลรามคำแหง
อุ่นใจใกล้หมอวันนี้มีเรื่องของอาการเจ็บแน่นหน้าอกมาฝากนะครับ เจ็บแน่นหน้าอกที่ว่านี้ไม่ใช่เจ็บแน่นธรรมดานะครับ แต่เป็นอาการที่รุนแรงคือแน่นแล้วหายใจไม่ออกด้วย ซึ่งอาจจะเป็นผลมาจากโรคหัวใจก็ได้ วันนี้คุณหมอเอกรัตน์ศิริคลินอายุรแพทย์ด้านโรคหัวใจจะมาถ่ายทอดให้เราฟังเกี่ยวกับความรู้ในเรื่องพวกนี้ครับ คุณหมอครับในแง่ของการเจ็บแน่นหน้าอกเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเจ็บแบบอันตราย อันดับแรกเนี่ยมันจะต้องมาจากโรคหัวใจใช่ไหม
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นจากโรคหัวใจนะครับซึ่งก็จะได้แก่เรื่องของเส้นเลือดหัวใจอุดตันเฉียบพลัน
ครับ ครับ
เรื่องของการเต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรง
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน อาการเจ็บแน่นหน้าอกเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยจะเจ็บกลางๆนะหรือว่าค่อนไปทางซ้ายครับแล้วก็อาจจะมีเจ็บเนี่ยร้าวไปที่คอที่กราม
ครับ ครับ
หรือว่าไปที่ไหล่หรือที่แขน โดยเฉพาะข้างซ้ายนะครับอาจจะมีเหงื่อแตกหรือใจสั่น
อ๋อ ครับ อืม
นะหน้าซีดตัวเย็นนี้ได้
ครับเมื่อเกิดอาการอย่างนี้แล้วเนี่ยมีเวลานานแค่ไหนที่จะไปหาหมอประจำตัว
คือโดยทั่วไปเนี่ยให้ไปที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดโดยเร็วที่สุดนะครับ
ใกล้ที่สุดก่อนครับ
ให้มานี่ให้มาที่ฉุกเฉินเลยนะครับแล้วก็เช็คเบื้องต้นแง่ของคลื่นไฟฟ้าหัวใจกับเอ็กซเรย์ปอดเบื้องต้นนี้สามารถที่จะแยกวินิจฉัยแยกโรคได้ถ้ายังสงสัยคือต้อง
ครับ
ตรวจเพิ่มเติมต่อ
ตรวจยังไงครับถึงจะยืนยันได้ชัดเจนว่าเขาเป็นอะไรแน่
เรื่องของการใช้คลื่นเสียงความถี่สูงในการตรวจหัวใจที่เรียกว่า
ครับ
Echocardiography นะครับนอกจากนั้นเนี่ยถ้า
อ๋อ
จะเช็คเรื่องของเส้นเลือดก็อาจจะไปทำเรื่องของ ซี ที
ครับ
โอ ซี Slice นะฮะคือ
ครับ
ซี ที เนี่ยจะเห็นตัวเส้นเลือดเลยนะครับ
ครับ
นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ เส้นเลือดหัวใจอุดตันเฉียบพลันเนี่ยจากคลื่นหัวใจเนี่ยจะบอกแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็คือเข้าไปห้องสวนหัวใจเลยไปฉีดสีดูเส้นเลือดว่ามีตันจุดไหนตันมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ทำบอลลูนขยายถ่างเส้นเลือดพร้อมกับใส่ขดลวด
อ๋อ อย่างนั้นใช่ไหม อ๋อครับ แล้วทำบอลลูนเสร็จก็ปกติเห็นว่าเขาก็จะใส่ขดลวดกันไปด้วยเลยใช่ไหมครับไอ้ขดลวดนี่มันคืออะไรครับ
ขดลวดนี่ก็จะเป็น โลหะชนิดหนึ่งนะฮะจะมีอยู่สองแบบคือแบบที่เคลือบยากับแบบที่ไม่เคลือบยาเคลือบยานี่จะทำให้โอกาสการตีบซ้ำน้อยลง
น้อยลง
อันนี้ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัว
ครับอ๋อครับ
ด้วย นะครับถ้ามีการแน่นอกนะครับแล้วก็ เป็นเป็นหายหายนะบางครั้งเป็นตอนออกแรงแล้วก็เป็น อันนี้ก็น่าสงสัย
อืม อ๋อ
ควรจะมาตรวจนะครับเพื่อว่าจะได้วินิจฉัยแต่เนิ่นๆ
ครับ ครับ
นะครับ
ก็อย่ารอช้านะครับ เพราะว่าถ้าหากเป็นกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดหัวใจตีบแล้วก็มีสิทธิ์หยุดหายใจได้ในเวลาอันไม่นานเลยนะครับ อย่างที่คุณหมอเอกรัตน์ท่านได้อธิบายไว้แล้ว ศุกร์หน้าคุณใจใกล้หมอก็จะกลับมาพบกับท่านใหม่ อย่าลืมติดตามนะครับ
ไฟไหม้ชุมชนวัดลาดบัวขาว ย่างสดสองพี่น้องวัยสิบและสิบสองขวบตายอนาถพบศพพี่ชายนอนกอดน้องดำเป็นตอตะโก เผยเปิดพัดลมทิ้งไว้ คาดไฟฟ้าช็อต ตำรวจรอพิสูจน์ก่อนสรุป เปิดเผยผลวิ